ขุดเอา
คือที่เชา เหมือนที่เชา เห็นภาพที่เชา
เออแมน
แล้วใส่อันนี้ไอ้เหี้ย
นางเก่งเจียว
จีสติงจีสติง
คู่รักบอกเหมือนผีกระเทย
โอ้ยอย่าแหลมต่อยหน้าเลย มีคนว่าเว้ย
โตเลยละเริ่ม
ว่าพี่ผมทำไม ว่าพี่ผมทำไม
หลับตลกว่ะ
มันสิเป็น moment ที่จดจำไปตลอดชีวิต
โมเมนต์
มันสิเป็น moment
เอาคำฝรั่งมา
เอา adapt
มันแล้ว
บ่แล้ว โอ้ยฮะพ่อแม่พี่ภูมิใจนะ
แม่แพ้คุณลุกขึ้นมาเต้น
แม่ห้องลุกขึ้นมาเต้นแบบเนี้ย
เปรี้ยวมากอ่ะ
แม่ก็
แต่วันนั้นสนุกเนอะสนุกมาก
อยาก
on the floor เสร็จกับหมอลำต่อมันอย่างมันอ่ะ
วันนั้น
จีจุดอ่อนไหมเลย
อ๋อวันนั้นยืดจุดอ่อนใช่ไหม
ไม่เป็นจุดอ่อนไหมแล้วหรอ
ตัวตน
ตัวตน
ตัวตนและตัวตน
ก็แม่เลย
คือปลาคุณบอก
น่าจะมีวีคแบบ ให้ผู้ชายไปร้องเพลงผู้หญิงแล้วทำเป็นแต่งตัวผู้หญิง ผู้หญิงทำเป็นผู้ชาย
ว่าเป็น academy แล้วนั่นรายการตลก
เฮ้ยเคยมีปีนึงเคยดูจำได้
เออมีพี่บอยไงพี่บอยตัดสู้ฟุตไง ใช่ไหม
พี่จำได้ว่ามี
พี่บอยได้ฉายานี้
มีน่าจะ
เขาเล่นเรื่องตัดสู้ฟุตไง
เล่นทีนึงแบบ
ดัง
พี่บอยซ้อมร้านห้องซ้อมร้านหนึ่งแล้วแบบเจ้าของร้านพูดถึงก็เลย
กุ้งอร่อยมาก
เป๊ะเป๊ะ
ขอนแก่น
เอาพี่บอยคนขอนแก่นเหรอ
คนขอนแก่น
แต่ว่าสิ่งมหัศจรรย์เกิดได้ทุกเมื่อ
ในเมืองใช่ อำเภอเมือง
คนขอนแก่นมันหน้าตาดี
ยกเว้นพี่ไทย
อุ้ยเจมแรงอ่ะ
ล้อเล่นพี่จะบ้า
กระทบจิตใจ
คือทุกคนหน้าตาดีไงยกเว้นพี่พี่หน้าตามันเหนือคำว่าดีเกินไปแล้วอ่ะ
แล้วมันดี
ดีเกินไปแล้ว
ไม่ใช่
มันดีไหม
คนอื่นเขาแค่ดีไง
เอ็นดี
มันยิ่งกว่าคำว่าดีอ่ะ
ดีเกินไปแล้ว
เออ ดีบวก
หมายไฟว่าไง
ไปแล้ว
ดีไปแล้ว
เหลือแต่ไม่ดี
หมายไฟว่าไงเนี่ย
ไม่หมายความว่า ไม่ได้ไม่ได้นี่มันจะดีหรือไม่ดีต้องดีนะ
ดีดิพี่โอ้ใครหลอกกับพี่มีที่ไหน
ณเดชน์นะณเดชน์
ณเดชน์เหรอ
แค่คนหนึ่งใช่ไหม
เจอพี่ไทยก็
ทั้งเมือง ทั้งเมืองต้องหันมามอง
ทำไม
รับไม่ได้ไง
จริง
รับไม่ได้
ผีสง
ผีเต้นส่ง คนเหม็น
ตำรวจจับ
ไปย่างตัวลุง
มันมอง
เอา เครียดนะเนี่ย คือไก่เขาใหญ่ดี
เฮ้ยไป
กินกุ้งเลย ทุกคนกินกุ้ง
กินอยู่เนี่ยหมดแล้วเหรอกุ้ง
ยัง
เอามาซะเยอะเชียว
จะกินให้หมดเลยเนี่ยแค้น
ดงดง
เป็นดงดงเป็ด เป็ดซ่อนอยู่ในดง
ไปนี่เขียว เมื่อไหวแล้ว
ไม่จะทำอย่างนี้จริง
ชิคกี้เดล
ซุมซันเบบี
เบบี
โอ้ยมันทรมาน
เบเบ้
เบบี
โอ้ยทรมาน
บุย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 
ลืมบุยแม่โอ้
ตัวลืมบุยเข้าวาอยู่
เสียดายค่ะอีดิลืมบุยได้ไหม
มั่วสาคิดไห้เอ้าบุยเลย
บุยบุยจะบุยบุยโอ้ยังห้างอ่ะบุยบุย
เฮ้ยวันนี้เขาให้ใส่ความเป็นตัวอีวีคนี้ใส่ความเป็นตัวเอง
เออก็บุยบุย
ไม่ร้องเพลง
ทั้งเพลง
ใครจะขึ้นไปเรียนเพลง
ครูเขาสอนท่าเต้นมา
คนอื่นแบบขอท่าเต้น
น้องมันเป็นท่าเต้นนี่
เต๋า
แต่มองกราฟมีเส้นบางๆ
พี่กระชาบอกขอพ็อปหน่อยเฟย์บอก ผมขอจูออน อยากได้
ขอดู
ขอมาทำไม เสียงได้ไหม
จูอังสิมา
จูออน
ตา
จิ้มทำไม
ตาเฟรมหวานหวาน ขนตา
ไม่ดูปะ
ตาเฟรมะหวาน
ทำไมคะ
ตุ๊กตาต้นเพ
ผมหล่อไงพี่
ตุ๊กตาบนหัวตัวนี้
เฟรมหล่อ
ตัวใหญ่มาก
สิวผมหล่อ
เออเห็นบ่มีสิวก่อน
น้องหลิน
ให้ซ่อมแก๊สสิวก่อน
ให้น้องหลิน
น้องเล่นเป็นคนเมาเล่นเป็นคนเมา
อะไรว่าโดดโหวตให้น้อง
มันเมาไม่ได้ต้องถอดคอนแทคค่อยเหมือน
สักอย่าง
ที่นั่งเข้าป่าไม่กินหมดให้น้องเหรียญที่มีชิมิ
อ๋อ นี่ใส่ตาสั้นไหมเนี่ย
มันนั่งมองตา
เขาใส่คอนแทคทำไมให้มันดู
ใส่ให้มันตาไม่ลอยตาไม่เมาถ้าถอดแล้วมันเป็นเมา
สวัสดีอ่ะ
เพิ่งใส่ปีเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ใส่ครั้งแรก
ออกมาพร้อมตุ๊กตาหมีตัวใหญ่
ออดิชั่นขอนแก่นใส่ขอนแก่น
อันนี้นั่งสวยอะ
ไปวอร์มพร้อมลง
เพื่อนบอกให้ใส่
โอ้ยถึงพี่ไทย
ทำไมออกไปแล้วทุกคนดูดีหมดเลย
จับมือไทยแล้วไปด้วยกันจ้า
ไม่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 รอจบซีซั่นเดี๋ยวค่อยไปทำ
แต่อยากไปดินเนอร์ข้างนอก
ดินเนอร์นี่ตรงนี้ บ้า เราจะอยากออกวีคสุดท้ายแล้ว อยากไปอิมแพค
มันจ้อแล้ว
แหก
จะไปเหมือนกันได้ไปดู
ไปอิมแพค
ได้ไปทั้ง24 คน
โอ้ยอยากไป
ไม่เอาไม่อยากเป็น moment นั้นอยากเป็น moment ที่จริง
อิมแพคอะไรนะใครก็อยากอยู่ใครก็อยากอยู่
เราเคยไปแล้ว
โอ้อยากไปอิมแพคครับ
ดุปะ
โอ้อยากไปอิมแพคครับ
ที่มาเมืองไทยเหรอ
สแมกดาว
สแมกดาว
สนุกปะ
ตัวใหญ่มากบิ๊กโช
อยากเอามัน
ผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยว
เอามัน
มวยปั้มเหรอพี่
สายเดี่ยว
แพงนะพี่บัตรแพงนะพี่มวยปั้ม
แพง
พี่ไปดูเหรอ
5,000 กว่าบาท
พี่จ่าย 5,000 ไปดูเลยเหรอ
ไม่600
เห็นไหม
เห็นนี่เอากล้องส่องทางไกล
5,000มันจะริงไทยปะ
ต้องใช้กล้องส่องทางไกลเลยเหรอ
แต่มองอย่างนี้ก็เห็นแต่ว่ามันถ้าอยากเห็นหน้าชัดก็ส่อง
แล้วไงเขาเล่นกันจริงปะ
เป็นการแสดง
ไม่ดู
ว่าเป็นการแสดงนะ
ไม่มีบทมากแต่ว่าแบบสู้กันขึ้นมาสู้กัน
ดูแล้วเหมือนจริง
นั้นนะ โหดนะผ้าพุ่ง
ดูกี่คู่อะดูกี่คู่
เยอะดูตั้งแต่แรกต้นจบ
หลายคู่
บล็อกเลสเนอร์ก็มา
บล็อกเลสเนอร์
ตอนนี้ไป
บิ๊กโชว์
US เอ้ย UFC มั้ง
ไปต่อยไอ้นั่นอ่ะหกเหลี่ยม
Ultimate Fighting
ชอบดู
เวลาเขาแสดงเขาซ้อม
สมรักได้ไหม
เขาซ้อมมาไหม
ซ้อม
ซ้อมอยู่แล้ว
ซ้อมอยู่แล้ว ซ้อมว่าใครจะชนะเป็นบทอะไรเงี้ย
น่าจะใช่ได้มีบท มีละครแหละ
ถ้าเรื่องจริงเลือดมันออกแล้ว
ผู้หญิงก็ออกเก่งใช่ไหมอิตาเลียปะ
ถ้าเรื่องจริง
เยอะพี่
จริงเก่งเยอะเลือดออก
โคตรเก่งอ่ะ
แฟนเจมส์ฮาร์ดี้ใช่
คอขาดคอหักแล้ว
แฟนแมนฮาร์ดี้
เลิกปล้ำไปแล้ว
อิตาเลียโหดนะ
ลิซ่า
ลิต้าเลิกปล้ำไปแล้ว
ลิซ่า
ลิต้าเลิกปล้ำไปแล้ว
ทริชอะ
ทริชยังปล้ำอยู่มั้ง
สมรักอ่ะ
ทริชนี่
สมรักนี่
สมรักมันนักมวยไม่ใช่เหรอพี่
แสดง
บ้า
แสดงมาจันสองไม่รู้ปะ
มันจะพวกนี้เขาจะผัดกันได้แชมป์ใช่ป่ะ
พี่พาราดอนพี่บอล
พี่บอลก็อยู่ขอนแก่นใช่ไหม
พี่จาพนมก็ขอนแก่นไหม
พี่บอลไหน
เฮ้ย 52.2 เบา
พี่บอลไหน
ขอนแก่นไหม
พี่บอลไหน
ๆแต่ไม่มีกระดานเขียนอ่ะ
พี่บอลเบอร์โดน
กระดานเต็มแล้ว
ขอนแก่นเหรอ
คนขอนแก่น
พาราดอน
ไม่ใช่นี่
ใช่บ้านอยู่ขอนแก่นเลยขี่รถผ่านเลย
สนามเทนนิสอยู่หลังมอย
ว่าเป็นหลังมออยู่กลางกระดาน
อยู่กลาง
สนาม
โอ้ยโคตรแพงเลยเล่นกับพี่บอลชั่วโมงละ3,000
แต่อะไรเมื่อไหร่จ้า
เล่นคู่เนี่ย
นอนดีกว่า
เล่นตีโต้เขาสอนให้ ชั่วโมงละ
ชอบก็ลองบอกมา
ง่วงจังเลยอ่ะ
อะไรนะ
ง่วง
เขาเคยไต่อันดับได้ถึงอันดับที่10ของโลก
10ของโลก
10
ป้า
อ่ะต้น
ปีที่แบบสุดยอด
ปีที่
ปีทอง
แล้วคนมาแห่ตีเทนนิสเต็มเลย
สมัยตอนนั้นอยู่ประถมอ่ะ
ผมก็ตีตอนนั้นแหละ
ระดับพี่นาตาลีอ่ะ
แล้วก็มาช่วงนึงก็เทควันโดได้เหรียญทองแดง
นะน้องวิว
เทควันโดเต็มเลย
ดูน้องวิวอยู่มอพี่น่ารักมาก
จริงเหรอ
สวยมาก
เป็นน้องไทยเหรอ
รุ่นน้อง
เกษมเหรออยู่เกษมเหรอ น้องวิวไหนรู้จักเหรอ
พี่ปุ้นนก กันกลับ สวยแล้วแบบ หุ่นเขาดีอ่ะ
นักกีฬา
เป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมันนั่งมองตาของแต่เรื่องไรคะ
ดู
มันพูดไหม
ใช่
อันนี้ไหมคือ
อะไรอะไรเนี่ย
กุ้งเหรอ
อะไรเนี่ยทำไมเนี่ย
ไม่ทะลึ่งจังเลย
ทะลึ่งบ้าเฟรมทำไมเฟรม
รักนะ
อย่าโยนความผิดให้เขาแล้วขอร้องเฟรม
ถ้าช่วยตักกุ้งหน่อย
ฮะ เดี๋ยว
ทำอะไรนะ
กินลิ้นเป็ด
กินคนไม่ได้ยินอ่ะ
เจมไง วันนี้ up level วันนี้พบครูใหญ่โดนแน่
เฟรมทำพี่เฟรม
พบครูใหญ่โดน
ไม่ได้ทำเลย นั่งดูอยู่ อย่าทำไม่เอานั่ง
เยอะเลย จับเทได้ไหม
ทางบ้าน
ยกถาดมาเทได้ไหม
ไม่อิ่มเหรอต่อ
กินกุ้งไม่อิ่มหรอก